มาซื้อยาอีกแล้วมาเอายาอีกแล้วกับหมอ ร้านขายยา ไม่ได้มาหาหมอ มาเอายากับหมอ มาหาหมอมาเอายา มาเอายาหาหมอ ยา
อุ๊ย พี่อินคะ
ว่าไงลูก
รู้ดราม่าพี่ดิวหรือยัง
แต่ว่าพี่ดิวเหรอ
ใช่
พี่เป็นคนในพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเกิดอะไรกันขึ้น
เอา
เกิดอะไรกันขึ้นนะพี่
ก็ตามโซเชียลไงตัวเอง เออ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
รู้ไม่รู้ไม่รู้แหละ เขาต้องการ10 ล้าน เขาต้องการ10 ล้าน
แรง
หอมแก้มหน่อยตัวเอง เอ้าหอมแก้ม
มาต่อเรื่องพี่ลินกับพี่ดิวนะฮะ ความรักในเยาว์วัยของพี่ดิวแล้วก็สาวสองรุ่นใหญ่อย่างพี่ลิน คือ ทุกคนเนี่ยคือป้าไม่เข้าใจหรอกนะ คือคนเราอ่ะมันเคยอยู่กันในสถานะ ผัวเมียว่าอย่างนั้นเถอะผูกข้อไม้ข้อมือตกหลุมรักกันว่าอย่างนั้นเถอะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นน่ะทุกคนจะเข้าข้างพี่ดิวนะฮะว่าโอ้ยมันอดีตของเขา มันเป็นเรื่องในอดีต ไม่มีใครเข้าไปพูดถึงเรื่องในอดีตว่าพี่ดิวเคยทำอะไรมาก่อนนะ ประเด็นเนี่ยที่พี่ลินสาวสอง ผู้ที่เป็นป่วยภาวะซึมเศร้า แล้วก็มาเรียกร้อง ขอความช่วยเหลือเนี่ย ไม่ต้องไปคิดเรื่องในอดีตนะเอาแค่ในสถานะเพื่อนร่วมโลกก็ได้ อย่างน้อยนะครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยตอนที่พี่ดิวไม่มีกินไม่มีเงินไปโรงเรียน ไม่มีเงินถมที่แล้วก็ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัว แม้แต่ช่วงที่พี่ดิวใส่กางเกงในไลฟ์สดขายน้ำหอมขายเสื้อผ้ามือสองหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนั้นน่ะ คนที่ส่ง ค่าลงทุนอะไรต่างๆก็มักจะเป็นพี่ลินนะคะ คือมีการอุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือมาโดยตลอดจากการร้องขอของพี่ดิว ไม่ได้มาจากการที่พี่ลินเนี่ยเขาอยากจะเป็นสายเปย์หรือว่า เป็นแม่ยกหรืออะไรนะ ในสถานะคนผัวเมียกันนะคะผัวหนุ่มพูดอะไร สาวรุ่นเดอะอย่างพี่ลินก็เชื่อนะคะส่งให้บางวันนะ3 รอบ 4 รอบต่อวันนะคะ เดือนหนึ่งไม่คือเดือนหนึ่งมี30วันส่ง28วันนะคะ หาเงินหาทองได้เท่าไหร่ ก็ต้องประเคนช่วยเหลือไปทางพี่ดิวตามที่พี่ดิวร้องขอมาไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ที่อ้างว่าไปเรียนหมอสันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องนี้ โอเคมันเป็นเรื่องในอดีตตอนพี่ดิววัยรุ่นก็โอเค ลืมไปได้เลยที่ไม่ต้องเอาหยิบยกมาคุยก็ได้ แต่ในฐานะที่ตอนนี้พี่ลินในตอนนี้ป่วยทั้งป่วยสุขภาพย่ำแย่ จากเคยแข็งแรงหาเงินหาทองส่งให้พี่ดิวมาโดยตลอดตอนนี้10 ปีผ่านไปเนี่ย พี่ลินโดนภาษีย้อนหลังนะคะ ส่วนใหญ่นะคะกรมสรรพากรเขาตรวจสอบน่ะเงินรายได้แทบจะทั้งหมดที่พี่ลินมีอ่ะส่งไป เข้าบัญชีดิวธีรภัทรนะคะชื่อมันขึ้นมาเป็นหางว่าวเลย นี่แหละจึงเป็นที่มาที่แกโดนภาษีย้อนหลัง10 ปีถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยพี่ลินคงไม่คลาน มายกมือไหว้ปลกปลกขอความเห็นใจจากพี่ดิวหรอกค่ะ ตอนพี่ลินบินกลับไปกับพี่แดงพี่แดงนี่เป็นใครพี่แดงก็คือหนึ่ง ที่โดนพี่ดิวเนี่ยเอาเงินในเซฟที่เป็นเงินของร้านที่พี่แดงฝากให้ พี่ลินดูแลเนี่ยเอามาส่งให้พี่ดิวกลายเป็นว่าคือหนึ่ง ติดพันพี่แดงด้วยในจำนวนเงินที่ส่งให้พี่ดิวน่ะนั่นแหละก็จึงมีการบินกลับไปไทยนะคะ เพื่อไปตกลงทั้งเรื่องของพี่แดงเพราะว่ามันเป็นเงินพี่แดงด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มันมีส่วนของเอาเงินในร้านพี่แดงมาส่งให้พี่ดิวด้วย เขาก็เลยจูงมือกันมาเคลียร์มาคุยกันนะคะตอนที่เข้ามาน่ะก็คือ พี่ดิวให้พี่แดงไป200,000เท่าที่ฟังแกคุยอะนะจริงไม่จริงก็ไปดูสลิปไปดูอะไรกันเองนะคะ แล้วก็พี่ดิวเนี่ยมาคานกราบพี่ลินแทบเท้าเลยร้องห่มร้องไห้เพราะว่ารู้ว่าตัวเองผิดที่กราบขอโทษขอโพยร้องห่มร้องไห้เอาเงิน200,000เนี่ยใส่มือพี่ลินตอนพี่ลินบินกลับมาไทยเนี่ย เพราะว่า พี่ดิวเขาไม่ได้เหมือนเดิมไงเขาไม่ได้เป็นผัวของ พี่ลินอีกต่อไปพี่ดิวเขาเปลี่ยนแต่พี่ลินไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวก็คิดว่าความรักมั่นคง ส่งเงินส่งทอง ฝากนาฬิกาโอเมก้าฝากเครื่องเพชรถมท่งถมที่เข้านอกออกในสนิทสนมกับป้าไข่กับคุณแม่ของพี่ดิวก็คือพี่ลินเนี่ยก็นึกว่ากูเนี่ยคือสะใภ้เบอร์หนึ่งก็คือไว้เนื้อเชื่อใจไว้อย่างนั้นเถอะ พี่ดิวเขาไม่ได้ว่ารู้สึก ไม่ผิดนะเขาก็รู้สึกผิดเพราะว่าผิดที่เขาร้องไห้แล้วก้มกราบพี่ลินเนี่ยสืบเนื่องจากเขาเองก็รู้สึกผิดต่อพี่ลินเหมือนกันที่ว่า ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะจากที่ฟังเนื้อหาดูแล้วก็พี่ลินนี่แทบจะไม่มีคำพูดออกมานะตอนที่กลับไปแล้วได้เงินมา200,000เนี่ยพี่ลินแกก็ตบปากพี่ดิวไปทีหนึ่งนะคะถ้าเรื่องที่ป้าพูดไม่จริงหรือว่าอะไรก็ ไปฟ้องพี่แดงแล้วก็พี่ลินได้เลยเพราะนี่คือสืบเนื่องมาจากที่ฟังมาจากปากพี่แดงคนที่พาพี่ลินไปให้พี่ดิวกราบเท้าในวันนั้นนะคะ คือตอนนี้ไม่ได้มาทวงบุญคุณนะอย่างที่ป้าบอกเพราะว่าป้าเองก็เป็น FC ของพี่ดิวนะคือป้าชอบดูคอนเทนต์อย่างนี้แหละคอนเทนต์สร้างภาพมอบเงินมอบทอง ป้าชอบเพราะอย่างน้อยคนจนก็ได้ประโยชน์นะฮะที่พี่ดิวไปมอบเงินแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้คนซาบซึ้งกันทั้งแผ่นดินนะ คือมันเป็นสิทธิ์ของพี่ดิวนะคะชั่วโมงนี้ว่าคุณน่ะจะช่วยพี่ลินหรือไม่ช่วยแต่ตอนที่ไปนั่งคุยกันกราบแทบเท้าเนี่ย พี่ดิวรับปากว่าจะพิจารณาและจะช่วยนะคะให้พี่แดงยื่นข้อเสนอไปเลย พี่ดิวจะพิจารณาแล้วดูว่าจะช่วยได้ประมาณเท่าไหร่ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่ลินโดนภาษีย้อนหลังอ่ะ12 ล้านบาท3ล้านสวีดิชครูเนอร์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็คูณ4ก็ประมาณ12ล้าน11กว่า12ประมาณนั้นนะคะ แต่ที่ขอความช่วยเหลือพี่ดิวเนี่ย ก็คือ จาก10กว่าล้านเนี่ยขอ3ล้าน3ล้านนี่จะเอาไปทำอะไร เอาไปวางให้กับสรรพากรเพื่อที่เขาจะได้ผ่อนปลนให้พี่ลินได้มีลมหายใจอยู่ข้างนอกคุก แล้วก็หาเงินหาทองผ่อนที่เหลือต่อนะคะต้องมีเงินไปวางให้เขาเหมือนเป็นหลักฐานว่าเราไม่โกงนะแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปนอนในคุกนะคะ ถามว่า3ล้านนี่เยอะไหม ในความเป็นจริงอ่ะตลอดระยะเวลา10ปีที่พี่ลินส่งให้พี่ดิวน่ะมันมากกว่า3ล้านอยู่แล้วแหละ มันคำนวณเป็นตัวเลขมันมากอยู่แล้วนะคะไม่งั้นคงไม่โดนภาษีย้อนหลังมากมายนะคะแต่ว่าภาษีย้อนหลังที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ภาษีของการส่งเงินให้พี่ดิวสักทีเดียวนะคะเพื่อนๆ มันเป็นโดยรวมนะคะโดยรวมคือการส่งรายได้เข้าไปสู่สรรพากรเนี่ยมันไม่แมทชิ่งกันนะคะก็สรุปแล้วเขียนรายได้ส่งน้อยแต่รายได้มันเยอะเพราะมันไปอยู่ในบัญชีพี่ดิวตัวนี้แหละที่โดนตรวจสอบนะคะแล้วก็โดนตีย้อนหลังออกมานะคะ สรุปแล้วก็คือเอารายได้ที่ได้มากมายเนี่ยไปกองอยู่ในบัญชีพี่ดิวแต่เวลาเขียนส่งเท่าที่ป้าเข้าใจนะเวลาเขียนส่งสรรพากรเนี่ย เขียนส่ง คือมันเหมือนคนในประเทศไทยทั่วไปที่ว่า ตัวเลขได้เยอะมีบ้านมีรถแต่คุณเขียนภาษีติดลบส่งอะไรประมาณนั้นนี่ป้าจะอธิบายประมาณนั้นนะคะ หลายคนก็จะถามป้าตรงคอมเมนต์ป้าขี้เกียจมานั่งเขียนเขาบอกว่าแล้วอยู่ต่างประเทศภาษาอะไร ทำไมถึงไม่ส่งภาษีเขาส่งแต่เขาส่งจำนวนไม่ตรงกับรายได้เพราะรายได้มันไปอยู่ที่ เงินในบัญชีพี่ดิวไง นี่แหละเขาเรียกว่า ส่งไม่ตรงนะเอาตีไปซะหลบหลีกหลบหลีกตีไปซะหลบหลีกแล้วตอนนี้แกไม่ได้โดนแค่เรื่องของ หลบหลีกภาษีนะแกโดนเรื่องข้อหาฟอกเงินเพราะไอ้เงินมหาศาลที่ส่งไปตลอดระยะเวลา10ปีมันไปกองอยู่ในบัญชีพี่ดิวธีรภัทรไงเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาทวงบุญคุณนะพี่ลินผู้น่าสงสารตอนนี้ก็นอนโรงพยาบาลนะเพราะว่าแกเครียดแกต้องไปรับยาไปในความดูแลของหมอจิตแพทย์นะฮะเดี๋ยวถ้าแกสะดวกแกคงจะมาขึ้น คลิปหรือว่าอาจจะมาคุยกับพี่แดงเรื่องนี้อีกนะคือไม่ได้ต้องการจะมาแฉพี่ดิวนะทุกคนนะหลงประเด็นตลอดแค่ผู้หญิงสาวสองนางหนึ่งที่เคยเลี้ยงเคยเป็นผัวเป็นเมียเคยแบบอุ้มพี่ดิวตั้งแต่พี่ดิวใส่กางเกงในไม่มีทุนมีรอนไลฟ์สดนะก็เงินของพี่ลินเขานะฮะ เขาก็แค่อยากจะถามความช่วยเหลือว่าคุณน่ะช่วยเราได้ไหมในส่วนเนี้ย จาก12ล้านเราขอคุณ3ล้านเนี่ยเพื่อไปเคลียร์ภาษีเพื่อเราไม่ต้องเข้าคุกทำไมสังคมไทย mindset ของคนไทยถึง ไปด่าพี่ลินทำไมไม่ด่าพี่ดิวเพราะว่าพี่ดิวน่ะ ช่วยคนบนโลก ใบเนี้ยช่วยหมดเอาเงินเป็นล้านไปช่วยชาติหรือช่วยทหารหรือช่วยอะไรก็แล้วแต่ ไปช่วยคนจนข้างถนนหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ดิวช่วยมากกว่า3ล้านนะเท่าที่พี่ตามคอนเทนต์เท่าที่ป้าตามคอนเทนต์มา แต่ทำไมคนคนนี้ที่ทั้งโดนพี่ริวต้อนเอาเงินหลอกของเงิน หักหลังในเรื่องของความรักไม่รักเขาไปให้ความหวังเขาอันนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงนะพี่ดิวพี่ดิวอยากจะขึ้นชื่อว่าเป็นคนหลอกลวงเหรอถ้าป้าเป็นพี่ดิวนะป้าจะตัดจบไปเลยแล้วไม่ต้องมายุ่งกันอีกช่วยไปเหอะถือว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเห็นเขาเข้าคุกครั้งหนึ่งเราเคยได้กินได้อยู่ของเขามันจะได้สบายใจช่วยเอาสบายใจไม่ใช่ช่วยผู้บุญคุณนะพี่ดิวฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆคิดยังไงก็เม้นไว้